ฮัลโหล
เกรซนี่กี่โมงแล้ว
เชี่ย
นี่เกสจะไปไหนล่ะ
อ้าวยายหนูจะไปงานวันเกิดเพื่อนอะไรนี่แม่ไปไหน
แม่ไปทำบุญ
ไปตอนไหน
ตอนเช้า
เอ้าแล้วทำไมไม่ปลุกหนู
แม่ปลุกหนูแล้วแต่หนูไม่ตื่น
โอ้โห สายแล้วยายหนูไปก่อนนะ
ระวังรถนะข้างถนนอ่ะกับโอ้ยเด็กคนนี้ประตูก็ไม่ปิด
เกรซเรานัดรวมกันกี่โมง
บ่ายโมง
แล้วนี่มันกี่โมง
บ่ายสาม มึงกูขอโทษ
มึงขอโทษเจ้าของวันเกิดนู่น
ไม่กูขอโทษ
เออเออเออไม่เป็นไรหรอกทีหลังก็มาให้เร็วกว่านี้ละกัน
เนี่ยมึงก็ใจอ่อนซะแบบเนี้ยระวังมันจะติดเป็นนิสัยเอานะ
โหมาสายเขาเรียกว่านิสัยเลยเหรอ
เฮ้ยพอพอเลิกเถียงกันได้แล้วออกรถได้แล้วปะ
เคเค
ไม่ มี power bank เปล่าวะขอยืม power bank หน่อยดิ
อ๋อแบงค์เหรอ
ใช่
กูหาก่อน
Thank you เป้ เป็นไรอ่ะ เห็นขยับไปมาตั้งแต่เมื่อกี้ละ
มึง กู กูปวดห้องน้ำว่ะ
ขี้
เออ
มึงไหวปะเนี่ย ปวดมากไหมเนี่ยแต่ แถวนี้ไม่มีห้องน้ำด้วยดิกูว่าแต่ว่า ข้างหน้าอาจจะมีตลาดอะลองไปดูก็ได้เผื่อจะมีห้องน้ำ
โอเค โอเค
มึง ไปจอดที่อื่นเถอะกูรู้สึกแปลกๆว่ะ
มึงจะให้กูไปจอดที่ไหนอีก กูไม่ไหวแล้วเนี่ย มึงเสร็จหรือยังเนี่ย
มึงเป็นอะไรของมึงวะเกด
กูเห็นเด็กแปลกๆกำลังมองกูอยู่ว่ะ
เด็กเหรอ นั่นน้องเขาทำอะไรวะ
มึงเห็นเหมือนกูเหรอ
เออน้องเขาไหว้อะไรอยู่วะมึง
ฮะ ว่าย
มึงไปกันได้หรือยังอ่ะ กูไม่ไหวแล้วเนี่ย
เอ้าหายไปไหนแล้ววะ
เชี่ยหายไปไหนวะ
อะไร
ยังแสงมันสวย แต่ว่ามึงกูกูยังไม่อยากกลับอะกูอยากอยู่ต่อกูอยากถ่ายรูปกูยังไม่อยากกลับ
มึงแต่ว่ามันมืดแล้วเดี๋ยวไม่ได้ไปที่อื่นต่อ
นะ
เออกลับเถอะ
ก็ได้ก็ได้
มึง กูปวดฉี่
เฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้มึงเข้าไปแล้วไม่ใช่หรอ
อืม
เออน่าพวกมึงไปที่รถกันก่อนเลยเดี๋ยวกูไปฉี่แป๊บเดียวเดี๋ยวมาเดี๋ยวตามไป
ไม่กูไปด้วย
มึงอะมานี่
อืม
อ้าวทำไมมานั่งหน้าล่ะ
ก็นั่งหลังกูกลัวกูขอนั่งหน้าดีกว่า
เรื่องเยอะจริงๆเลยนะมึงเนี่ยอ่ะขึ้นขึ้นขึ้น
เสียงอะไรวะ อะไรติดวะ คืออะไรวะ เชี่ยเป้เป้มึงรีบออกรถเร็ว
อะไรเกสไม่ยังอยู่ในตลาดอยู่เลย
ค่อยไปรับมาที่ตลาดก็ได้
เฮียอะไรวะ
มึงออกรถเร็วเร็ว
มึงกุญแจหล่นวะ
หาดีดีดี
กูหาไม่เจอเนี่ย
มึงหาดีดีดีว่าเร็ว
นี่พวกเรา
เร็วเร็วดีวะ
มันอะไรกันวะเสียงหน้าออกไปนอกรถเลย
มามันไม่มาอยู่อยู่ที่หน้ารถมันมีมือสีดำจริงๆนะเว้ยกูพูดจริงๆนะเว้ยมันมีจริงๆมือนั่นน่ะมือไงนั่นน่ะ
มึง มึงอะไรของมึง ไม่เห็นจะมีเลย
มึงกูหากุญแจรถเจอแล้ว
เป้มึงรีบออกรถเลยกูกลัวกูไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมึงนั่นเด็กนี่เด็กเมื่อเย็นอะ
เด็ก เด็กไหน กูกลัวกูไม่ไหวแล้วแม่มึงรีบออกรถไปเดี๋ยวนี้กูกลัวกูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้วกู
เขาคงมาขอส่วนบุญจากหลาน ที่จอดรถที่ของเขา แค่สภาพร่างกายของเขา เหลือเพียงเท่านั้น ทั้งสองจบชีวิตลงตรงนั้น ก็คงยังไม่มีใครเชิญพวกเขาออก หลานต้องมาทำบุญให้เขานะ
อืมถ้าเสร็จแล้วไปกันเลยไหม อืม